เล่าต่อ Channel YouTube ที่ชื่นชอบ แล้วมาชอบช่องนี้มาก
มัน unique
แต่เขาประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามอ่ะ
อย่างหนึ่งที่ชอบคือ thumbnail ไม่มีเวลาในการดูคลิปคุณอ่าน thumbnail
ดูมานานยัง
เมื่อวาน
โอเค พี่น้องป .สี่ สวัสดีครับทุกคนครับ
เย้
คุณคุณ
วันนี้
เร่งเล้าก็แปดโมง
เช้าครับเมื่อคืนไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วไอ้สัส
ผมเริ่มเขียนหนังสือที่ตั้งแต่
โอ้โหเพื่อนกันแล้วกันแล้ว
คือครั้งที่แล้วเนี่ยที่เราถ่ายช่อง Channel YouTube ที่ชื่นชอบ แล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือนมันยังเล่าไม่ครบเลย
เออ
จริงๆมัน
ยังมีอีก
มีที่เราชอบอีก
อ่า
เทปนี้ก็ง่ายๆเล่าต่ออ่ะใครจะเริ่มเล่าก่อน
ได้ออกโอเคไปยินดีด้วยครับ
ช่องนี้เป็นช่องที่ปอยเนี่ยเพิ่งมาดูหลังๆ แต่ก็ชอบมากช่องน้ำนี่ดูบ่อยเลยช่วงเนี้ยนั่นคือช่องบีมเซนเซ
คนไทยเนี่ยมีความเชื่อว่าห้ามหันหัวนอนไปทางทิศตะวันตก
เอาทิศตะวันตกเหรอ ไม่ใช่สิ
ทำไมล่ะ
ที่ญี่ปุ่นติดหนัว
บีมเซนเซเป็นช่องคุณครูญี่ปุ่น แต่เขาไม่ได้สอนญี่ปุ่นนะ คือในช่องของเขาเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่อง insight ต่างๆ ของคนไทยกับคนญี่ปุ่น ช่องเขามันจะมีอีกคนหนึ่งด้วยชื่ออิซากะเขาเนี่ยเป็นเจ้าของเพจไว้ให้ภาษาไทยของผมเออ
รู้จักไหม
ที่เป็นคนญี่ปุ่นมามาเขียนไดอารี่อ่ะแต่ว่าอันนี้เป็นช่องของบีมเซนเซแล้วเขาแบบชวนอิซากะมาทำ
อ๋อ
เป็นเล่าเรื่อง insight ของคนญี่ปุ่นกับคนไทยสลับกันเออเช่น
ความแตกต่าง
เออความเชื่อต่างๆของคนญี่ปุ่น ความเชื่อต่างๆของคนไทย หรือว่าแบบไปไหนมาไหนในไทยเนี่ยใช้ชีวิตในไทยคนญี่ปุ่นเจออะไรบ้าง แล้วคนไทยไปใช้ชีวิตญี่ปุ่นเจออะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วมันเหมือนมันได้ความรู้จากอะไรอย่างเงี้ยจาก insight แบบคนญี่ปุ่นคือบอยชอบญี่ปุ่นอยู่แล้วไง
คลิปที่คุณชอบที่สุดคืออะไร คุณลองมองกล้องแล้ว พูดให้ชัด
คลิปที่ชอบที่สุดคือคลิปคนญี่ปุ่นอวดบ้าน
บ้านของผม
อ๋อ
เออก็คือเป็นบ้านของอิซากะเนี่ยคลิปที่ชอบรองลงมาน่าจะเป็นคลิปไอ้นี่คือเขาแบบว่าเอาโอมากาเสะกับซูชิถูกๆอ่ะแล้วก็ให้อิซากะปิดตาแล้วให้ชิมว่าอันไหนคือของแพง
ซูชิที่น้องไฟรับไม่ไหวจริงๆ รับไม่ลงจริงๆคือซูชิที่มีหน้าโดเรมอนอยู่ข้างใน
อืม
ที่มีแบบ Angry Bird อะไรอย่างเงี้ยแบบมึงคือไม่ไหวอ่ะแบบรู้สึกกินเข้าไปต้องมีสีติดที่ริมฝีปากกูแน่นอนอะโอเคนี่คือของไป
โอเค
ไปดูกันได้ดูกันได้ แล้วก็ถ้าอยากให้เขา collab กับเราก็
ก็บอก
ก็บอกได้
บอกใคร
ไม่บอกเขา
อ่าโอเคตามคุณ
ไม่ได้เอา
<laughs> ตาคุณเลย
โอเค
โอเคคุณเล่าได้อยู่แล้ว
โอเคช่องที่ก็ชอบแล้วก็ดูบ่อยก็คือช่อง
รู้เลยรู้เลย
เอาเอา
รู้อีกแล้ว
เออ
แตงโมลงมีคนยี่
ผิดด้านของกอก็คือช่อง ซี ยู Channel
อะไรวะ
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
ที่เป็นช่อง YouTube ของจุฬา
อ๋อเออต้องยอมรับต้องยอมรับ
จุฬาลงกรณ์
ครับก็คือชอบ ซี ยู Channel ชอบช่องนี้เพราะว่ามันได้ความรู้ดีก็ชอบดูด็อกเตอร์กฤตินีมาก
โอ้โห
เออ
ด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์กฤตินีเขาก็จะเป็นผู้หญิงคนนี้ที่เขาก็จะเป็นเป็นด็อกเตอร์เขาสอนการตลาดที่จุฬาแล้วเขาเนี่ยมีข้อมูลเยอะเป็นข้อมูลฝั่งจากฝั่งญี่ปุ่นไอ้ที่มันอิคิไกอ่ะเคยเห็นไหม
อ๋อ
ที่แบบ คุณไม่มีเลยเหรอไอ้อิคิไกที่ว่าสิ่งที่เราชอบกับสิ่งที่สังคมอยากได้ เรา เราเราแล้วก็เนี่ยคุณครูด็อกเตอร์กฤตินีเนี่ยเขาก็เขียนหนังสือแล้วเขาก็รู้จริงแล้วเขาก็เอามาสอนซึ่งกอเนี่ยที่กอเปิดแบรนด์วุ้นอยู่ทุกวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่
อันนี้จะขายหรือเปล่าคุณจะขาย
หลักตั้งต้นส่วนใหญ่อะมาจากของเขาเลยเขาบอกอาจจะทำธุรกิจต้องมีคำแบบว่าเราต้องตอบคำถามสามข้อดังนี้ให้ได้หนึ่งสองสามกูตอบหมดแล้ว
แล้วยอดขายโอ้โหถล่มทลายเลย
ไม่รู้ไปไหนหมด ผมทำตามที่ครูบอกทุกอย่างแต่อันนี้แซวแซวเฉยแต่จริงๆเนี่ยมันก็ถ้าทำ มันเกิดจากการที่เราไม่ได้ทำอย่างสม่ำเสมอเองคุณครูเขาเริ่มมาให้ดีมากแล้ว
ก็คือเป็นนักเรียนที่สันดานเสีย
ใช่แต่ว่า
เป็นพวกเดนสังคมเป็นแบบขยะ
กูพี่กูพี่จริงๆมันสะท้อนให้เห็นถึงว่าทุกวันนี้เนี่ยคลาสเรียนของจุฬาโผล่มาอยู่ในอินเทอร์เน็ตให้ฟรีๆอย่างเงี้ย คือเราก็แบบเข้าไปดูหาความรู้ได้ซึ่ง ซี ยู Channel นี่โห
ใช่ไม่ต้องดูพี่น้องป .4
ของเราก็ดูแบบ
อ่า
ขำ
ใครเครียดอ่านี่เป็นของกอ ซี ยู Channel
โอเคไปช่องที่น้องวายชอบดูคือแบร์ฮัก
อ่า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel แบร์ฮัก
คือแบร์ฮักเนี่ยเพิ่งมาดูจริงๆนะคะคือตอนที่เขาทำไม่ใช่คือตอนที่เขาทำชาไข่มุกแล้วตอนที่เขาทำแบร์เฮาส์
ไม่ต้องบอกงี้ว่าแบร์ฮักเมื่อก่อนเขาจะทำคลิปแบบว่าสนุกสนุก
อืมใช่
แต่ทุกวันนี้เนี่ยเขาเน้นสนุกด้วยแต่ว่ามีแบบหนักมาทางธุรกิจเยอะ
ใช่เออเป็นเรื่องธุรกิจเข้ามาอะไรเงี้ยเออซึ่งแบบว่าพอดูของเขาก็รู้สึกว่าเออเส้นทางที่เขากำลังทำมันน่าสนใจแบบว่าถ้าวันหนึ่งเราก็อาจจะทำแบบเขาได้อะไรอย่างเงี้ย เออรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แบบมี passion แรง
ที่ก็ชอบก็คือ part คลิปธุรกิจของเขาอ่ะมันไม่ได้เล่าแค่ว่าทำยังไงให้สำเร็จอะไรเงี้ยแต่ว่าเขากล้าที่แบบว่าเวลาล้มว่ะล้มระเนระนาดเลยเล่าให้ฟังทีละอันเลยว่าเราล้มยังไงเพราะตอนนั้นเขาเคยขายของในเซเว่นอยู่ช่วงหนึ่ง
ใช่เป็นชาไข่มุก
แล้วเหมือนมันขาดทุนนะฮะอะไร
สิบเจ็ดล้าน
เออเนี่ยเขาก็เอามาเล่าทั้งหมด
คือเขาไม่ได้เล่าแค่เรื่องนี้นะอะไรก็ตามเลยนะแบบสมมติเปิดสาขาใหม่เขาก็จะมีคลิปใหม่อันนึงแล้วถ้าสมมติว่าอันไหนที่เขาเป็นจุดที่เขาพลาดหรือแบบเขารู้สึกว่าเขาไม่ชอบตรงเนี้ยเขาก็เล่าออกมาเลยนะมันดีตรงที่แบบเขาไม่ได้เล่าแค่ส่วนที่ดีอ่ะเหมือนเล่าส่วนที่เออกูก็เจ็บเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนี้นี่คือช่องแบะฮะ
โอเค
อ่ะ
โอเคของคุณ
ของเจ๊ก็เป็นช่องที่เจ๊ไม่ได้เปิดแต่เจ๊คิดว่าเจ๊ชอบ
ก็คือ
สะใภ้เกาหลีบายโคเรีย
คุณถามว่าขมระหว่างอันนี้กับมะระอันไหนขมก่อนอันไหนขมกว่ากันนะคะ สวัสดีค่ะพบกับช่องสะใภ้เกาหลีบายโคเรียนะคะ
โอเคดูกับแม่รักแม่มึงอยากได้มรดกเลย
คือปฏิเสธไม่ได้พวกพวกคุณทุกคนก็เหมือนกันคุณดูตลอดคุณดูทุกครั้งที่เขาออกมา
คลิปทำอะไร
คือเขาก็แบบเป็นการใช้ชีวิตในในเกาหลี
ในฟาร์มฟาร์มเกาหลี
คือเขาเนี่ยไปแต่งงานกับชาวเกาหลีก็คือเป็นสะใภ้เกาหลี
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อซอ
ไม่ใช่แฟนเขาอะ
เออคิมจุนใครวะ ก็ไม่รู้
พี่ชินพี่ชิน นั่นแหละอ่ะ
อะไรวะ
แล้วแล้วม้าชอบช่องนี้มาก
เออ
ม้านี่เป็น subscriber ตั้งแต่แบบแรกๆม้าก็เอาใจช่วยมาตลอดว่าเขาจะถึงหนึ่งล้านแล้วอ่ะม้าก็ต้องช่วยดูคือก็ดูทีไรนะก็สังเกตม้าเปิดนะลงเมื่อสองนาทีที่แล้ว ม้าทัน
อ๋ออีกอย่างหนึ่งที่ชอบคือ thumbnail
คือพวกเราอ่ะมาวิเคราะห์กันบ่อยมากว่า thumbnail ของเขาเนี่ยมัน
คือเราเองก็ทำ YouTube เราเองก็มันก็ต้องไปแกะดูดูดูคนอื่นว่าคนอื่นเขาทำอะไรกันบ้างช่องสะใภ้เกาหลีนี่เป็นช่องที่แบบ
beyond
มันใช่ อย่างนี้ได้
เดี๋ยวขออธิบายก่อนนิดนึงได้ไหมคือปกติ thumbnail ของพี่น้องป .สี่ มันจะเล่าแค่เรื่องเดียวมันจะเล่าสั้นๆเล่ายาวไม่ได้เพราะว่าปอยต้องพื้นที่อื่นปอยต้องใส่อย่างอื่นไปด้วยแต่ช่องช่องนี้เป็นไง
ฉีกทุกกฎคือเอางี้สม สมมติว่าถ้าคุณเนี่ยไม่มีเวลาในการดูคลิปคุณอ่าน thumbnail thumbnail อ้าวแล้วคุณไม่ต้องดู
บานเร็วมากต้องรีบเก็บไปขาย ของดีอร่อย ปีนี้ราคาผักน้ำแพงมากจุดจุดจุดแต่ แต่อะไร แล้วนี่มีข้างล่างมีมีรูปหมาสองตัวอีโมจิหนึ่งอันเขียนว่ายิ้มจนเหงือกแห้ง อีกสักอันหนึ่งเอาเก็บผักไทยให้ลูกค้าเกาหลีทานอันนี้อันนี้ของเราสมมติของเราอย่างนี้นะ
เออของเราจะอย่างนี้เออ
ติดใจขอเพิ่มอีก และไอ้ปอยมันก็เริ่มบ่นแล้วนะอยากให้ใส่คำนี้ คุณซอก็เดินมาตู้เย็นใหม่มาแล้วราคา เจ็ด เอ็กซ์ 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 อ่ะไอ้ปอยมันก็จะเริ่มพูดเยอะแล้วพอแล้ว
เออ
ไม่ได้
พอแล้ว
เยอะอย่างขนาดนี้มันทำไม่ได้
มันไม่โฟกัสแล้วเนี่ย
คำโตโต ผักไทยห่อหมูย่าง
เรียกว่าครบครัน
และรูปอีกนี่สี่คนอยู่ตรงนี้นะ อีโมจิอยู่ตรงกลางอีก มาตัดผักอยู่ตรงนี้ ยืนยิ้มเล็กๆอยู่ตรงนี้ ข้าวอีกสี่จาน บางทีนะทำคลิปนะน้องๆทำเถอะ ทำทำออกมา
ยิ่งเราทำพวกนี้เยอะนะเราจะรู้ว่าออนไลน์นะสุดท้ายมันไม่มีความรู้ตายตัวเว้ยมันจะไม่มีแบบข้อมูลที่แบบอ๋อฉันต้องทำหนึ่งสองสามสี่มึงมาดูช่องนี้ วันเกิดเขาอะ
เดี๋ยวเขาเขาซื้ออะไรกัน พูดนานจังวะ
เออแต่แต่ทั้งหมดที่พูดมานี่คือชอบ
พูดมาด้วยความชื่นชมคิดดูนะอ่ะเราเป็นอาจารย์จะสอนเด็กอะวาดรูปขึ้นมาสักรูปหนึ่งเออเราก็ต้องสอนว่าเนี่ยมันต้องมีจุดเด่นอันนึงแต่ว่าจุดเด่นมันต้องใหญ่ๆอะไรที่เหลือมันต้องเป็นแบบเล็กลงมานักนักเรียนสอนอย่างเงี้ย โอเคสบายเกาหลี by Korean
ชื่อ
ชื่อ ชื่อช่องนี้ ไม่พูดไม่ได้จริงๆไม่พูดไม่ได้จริงๆไอ้ไว้เกาหลีเข้าใจ
ๆสะใภ้เกาหลี
by Korean แปลว่าคนเกาหลี เขาเป็นคนไทย ทุกอย่างมัน
มัน unique
มันดูเออแต่เขาประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามอ่ะ
ก็ถ้าก็ถ้าพี่สอดูดูช่องเราออกมาไขข้อข้องใจให้ว่าชื่อนี่มันมา ก็ขอบคุณมากจริงๆ
โอเค
อ่ะโอเค
สะใภ้เกาหลี by Korean ของก้ออีกช่องหนึ่งช่องนี้ไม่พูดก็คงไม่ได้
โอ้
ขอต้อนรับ Auto Life Thailand โดยคุณนิธิโทมถมสวัสดีครับ
โอ้ยรู้ชื่อด้วยเหรอ
สวัสดีครับ แฟนๆ Auto Life Thailand ดอท ที วี ทุกท่านครับ ผมนิธิทัวประถมครับ
ช่อง Auto Life Thailand ต้องบอกอย่างนี้ว่าก็เพิ่งจะขับรถเป็น
อ่ะ อ่า
จริงๆขับรถเป็นมาหลายปีแล้วแต่ว่ามันไม่มันไม่เซียนสักทีอ่ะแล้วก่อนหน้านั้นอ่ะคือตอนก็วัยรุ่นตอนก็เด็กๆ
อ่า ไม่แข็ง อ่า
อืม
เราก็จะเห็นว่าผู้ชายรอบตัวก็จะชอบคุยเรื่องรถป๊อตเฮียโบ๊ทเฮียบอลเนี่ย
อ่าอ่า
กูกู
อากูเนี่ย
อากิมอากิม
อากิมป้าอากิมผู้หญิง ป้าเฮียโจ๊ก
อ่า
ญาติญาติเราหมดอ่ะรู้เรื่องรถหมดเลย
เออ
แล้วสงสัยมาตั้งแต่เด็กๆว่าเฮ้ยไปรู้มาจากไหนอ่ะก็ก็รู้รุ่นเดียวคือโคโรล่าอันติอันเดียวที่ก็รู้เพราะว่าไฟหน้ามันจะ
ใส่มาก
อันติด ใช่ไหม
ใช่เหรอไฟหน้ามันเล็กเหรอ
ไม่ไฟหน้ามันจะย้อยลงอย่างนี้แล้วมันแปลว่าก็เรื่องรถคือก็ไม่สนเลยแต่พออยู่มาวันหนึ่ง
เออ
คือคือบ้านเราจะซื้อรถแล้วเงื่อนไขมันก็คือบ้านเรามีหกคน
อ่า อ่า
ก็เลยเปิดคลิปดูอ่ะหา Fortuner
เอส ยู วี
เออมึงเก่ง มึงเก่งเดี๋ยวทำว่าคุณรู้เรื่องรถแค่ไหนให้ดูอีกคลิปหนึ่ง แล้วดูดิว่ามึงจะรู้เปล่าคืออ่ะก็หา Fortuner คือก็ไม่ได้พิมพ์ว่า Auto Life Thailand นะเพราะไม่รู้จักเลยเออพิมพ์
อ่า อ่า เออ
Fortuner ก็มีคนรีวิว Fortuner เต็มเลยเราก็ไล่ดู
อ่า เออ
แต่มาเจออันหนึ่งก็คือคุณนิธิ
อ่า อ่า
ที่เขาก็รีวิวได้แบบว่าเสียงดังฟังชัดอันไหนที่ดีเขาก็ดีเลย
อ่า
อันไหนไม่ดีเขาก็พูดเลย
เออ
ในตัวนี้วัสดุผมว่าก้องแก๊งเออ
กองแกง
แล้วมันมียี่ห้อหนึ่งนะ มันจะมีเหมือนเป็นซันรูฟอะแล้วตรงซันรูฟอะมันจะสามารถดึงที่บังแดดมาได้อะ
ถอด เออ
เออ
แล้วก็
ไม่มีที่เก็บ
ไม่รู้เอาไปไว้ไหนคุณที่ก็เอามาทำไม ผลิตมาเพื่อใคร
ไว้ไว้ตรงไหนก็ก็ชอบให้เขาพูดคำว่า adaptive cruise control กับพูดคำว่า
เออ
paddle shift
อ่า
ทั้งทั้งที่ไม่รู้เลยไม่รู้เลยว่าคืออะไรแต่ว่าพอดูคลิปเสร็จเนี่ยเวลาไปเราไปซื้อรถจะไปดูรถเงี้ยก็ก็จะถามคนขายว่ามี adaptive cruise control ไหมครับ มี paddle shift ไหมครับ
เขาก็ถามกลับมาว่าคืออะไรอะครับ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่ามันมีหลังๆมันมีนั่นแหละอินฟลูเอนเซอร์อย่างแท้จริงเลยเนี่ยคุณนิธิเนี่ยให้เลย
เออ เออ
คุณเล่าตอนคุณเจอเขาสิ
เออแล้วก็ไปเจอไม่ได้ไปเจอตัวจริงที่งานแต่งงานของเพื่อนที่กอเป็นพิธีกร
อ่า อ่า
แล้วพองานเสร็จก็มาถ่ายรูปรวมอะไรกันถ่ายถ่ายรูปทีละกลุ่มอะไรเงี้ยเออแล้วก็ยืนรอ
อ่า ตอนตอนอยู่บนเวทีมองเห็นคุณนิธิไหม
ไม่เห็นเลย
อ๋อไม่เห็น
คือถ้าเกิดก็คิดว่าก็เห็นตั้งแต่บนเวทีนะกูได้เชิญเขาขึ้นมาแน่เลย เชิญมาอวยพรหน่อยว่า
รักมาก
ขอให้ชีวิตของคุณ ดีเหมือนมี Adaptive Cruise Control และ Paddle Shift ติดกับคุณไปตลอด แล้วพอพอเจอก็แบบโอ้ยดีใจมากแบบว่าเน่เข้าไปขอถ่ายรูปดีกว่าอะไรเงี้ยเออก็พากันไปขอถ่ายรูปแล้วก็ก็บอกเขาว่าผมมาเลือก
อ่า อ่า
Honda Accord
อ่า
เพราะว่าพี่เลยเพราะพี่เลยเขาดีครับเลือกถูกครับ
ก็ทำท่านี้อ่ะ
เออ ก็นี่แหละเป็นช่องที่กอชอบอีกช่องหนึ่ง
ชอบมาก
เออแล้วแล้วคือแล้วคือแบบทุกวันนี้คือไม่ไม่ได้ซื้อรถไม่ได้อยากซื้อรถอะไรแล้ว ก็เปิดทิ้งเอาไว้ ก็รู้สึกว่ามันเปิดแล้วมันเหมือนแบบมันได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดยังไงไม่รู้อ่ะมันเหมือนเขาขับรถอยู่แล้วเราก็นั่งอยู่ในรถกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
รักมาก
ไม่พอเราดูพอเราดูเยอะเราก็รู้เรื่องขึ้นเยอะๆพอมาคลิปใหม่มันก็แบบเหมือนได้ความรู้เพิ่มเปรียบเทียบได้อะไรอย่างเงี้ย
และก็นี่ก็คือคุณนิธิจากช่องออโต้ไลฟ์ไทยแลนด์
ช่องต่อไปไม่พูดก็ไม่ได้เพราะว่า
ไม่พูดก็ได้อะ ผมให้ผมให้
เอาไม่พูดเลยอ่ะตาบอยตาบอย ตาบอย
ได้ผมพูดได้
อยากพูดก็คืออาสาพาไปหลง
โอ้โห
ชาบูหมาล่านรกแตกคาเฟ่ชาเขียวที่เหมือนได้ไปญี่ปุ่นสวนกระบองเพชรที่จิบลิที่สุดในโลกและโรงแรมริมแม่น้ำปิงที่แสงสวยที่สุดในจักรวาลทั้งหมดนี้อยู่ที่เชียงใหม่เชียงใหม่ลับๆล่อๆ
นี่เคยไปออกรายการเขา เขาตัดของผมออก
คือด้วยความที่เราอ่ะก็เคยเป็นข้างหลังมาก่อนอะไรเงี้ย
ของอาสาพาไปหลง
ของอาสาพาไปหลง
ช่องเกี่ยวกับอะไร
อาสาพาไปหลงก็คือเป็นช่องท่องเที่ยวที่ใช้การพากย์เสียงเนี่ยเข้ามาสิ่งที่สัมผัสได้ในช่วงที่ทำอ่ะคือรู้สึกว่าพี่ว่านเนี่ยเป็นคนที่เก่งมากคือเป็นคนที่ครีเอทีฟอะครบครันแบบสุดๆจริงๆมันมีหลายอย่างมากที่รู้สึกว่าเออเขาเป็นคนที่เก่งมากอะไรแต่งเพลงก็เก่งไอแต่งเพลงที่ทุกคนดูกันเนี่ยนะบางอันอะสิบนาทีได้ออกมาเป็นเพลงเลยนะได้ในที่นี้ไม่ใช่แค่เนื้อนะได้ดนตรีได้แบบคือโครงครบแล้วอะเหลือแค่ไปแต่งนิดนิดหน่อยหน่อยอะไรเงี้ยแล้วคลิปทุกอันออกมามันก็เพลินๆหมดอะแล้วก็แบบ
ถ่ายสวย
เออพี่ว่านี่บินโดรนแบบว่าโอ้โหโคตรเก่งเลยอะแบบสุดๆเลยอะ
ของกอทีมงานกอก็เคยบินโดรนแล้วบินได้เก่งมาก
อืม
เป็นไง
มันจอดในน้ำได้ด้วย
เพิ่งรู้เพิ่งรู้มันลงไปแล้ว
เมื่อก่อนอาชีพก็เนี่ยจัด organizer พาบริษัทต่างๆไปเที่ยวแล้วมันก็จะมีแพ็กเกจว่าเราถ่ายวิดีโอแล้วตัดต่อให้เป็นรวมภาพประทับใจแล้วก็งานนั้นน่ะเป็นงานที่ลูกค้าอยากได้โดรนไปด้วยเพราะว่าไปการอ่ะจะมีล่องแพ ไอเอฟก็เอาเรือบินแล้วแบบเวลาลูกค้ากระโดดลง
เอาโดรนบิน
ก็พูดเอาเรือบิน
อ๋อเรือ
ไปแล้ว
ภาพในหัวคือแบบว่าลูกค้ากระโดดปุ๊บทำลอยน้ำมองกล้อง bye bye กล้องค่อยๆสูงขึ้นไปเห็นเป็นแบบเป็นป่าเป็นแบบเป็นแม่น้ำอย่างนี้ก็มีภาพอย่างนั้นมีเก็บภาพอย่างนั้นได้เหมือนกันแต่เอาออกมาใช้ไม่ได้ แพมันก็ไปเรื่อยๆแล้วเอมมันก็จะจอดโดรนเพื่อเก็บแพมันก็ไปไปไปโดรนมันก็โดรนมันก็อย่างเงี้ยมันก็ตีโดรนก็ตีคู่ไปกับแพก็ อึบอึบอึบอ่ะอ่ะจอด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 ลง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  ไอเอเห็น เฮ้ยก็ก็คิดในใจเฮียเอไม่ต้องโดดก็ได้นะไม่ได้ใส่ชูชีพไอเอทิ้งไอเฮียไอเฮียเอโดดแน่เลยก็เอ เอเอตอนแรกนั้นยืนงี้ยืนงี้แล้วก็ทิ้งปุ๊บก็ก็ลอยอยู่ในน้ำเอ ก็นางบอกว่าไม่ต้องเอเอคุกเข่า ร้องไห้ ร้องไห้
เออนั่นแหละที่ที่ชอบก็ก็ประมาณนี้คือคุณภาพเต็มอ่ะชื่นชอบ
โอเคโอเค อ่ะ ต่อไปปอย
เราไม่ YouTube อ่ะ
ปอยปอย
ของปอยเนี่ยขอพูดทั้งสองช่อง
โอเค
โอเค
ช่องแรกคือ Overboost คือปอยชอบโปเกมอนมากชอบมาตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วก็ดูการ์ตูนตลอดเล่นเกมตลอด
ดูมานานยัง
เมื่อวาน
ดูตั้งแต่เด็กๆนะดูตั้งแต่ยังเด็กกว่านี้มาก
จริงเหรอมานานแล้ว
มี มีนานแล้วดูตั้งแต่เขายังแบบยอดเขาน้อยมากเมื่อก่อนเขาจำได้ไหมที่ยอด sub เขาหลักหมื่นคลิปวิวเขาแบบน้อยทุกอันเลย แล้วก็เขาก็เพิ่งมาดังไม่ไม่นานมานี้เออเขารู้เรื่องโปเกมอนเยอะมากรู้แบบ detail รู้ชื่อโปเกมอนทุกตัวอีกอย่างหนึ่งคือที่เก่งมากคือเล่นเกมโปเกมอนได้เก่งมากๆเกมโปเกมอนอ่ะที่มันเยอะมากเว้ยคือในโปเกมอนมันจะมีทั้งธาตุใช่ไหมที่เอาชนะกันได้โจมตีไหนคูณเท่าไหร่มันต้องมานั่งจำอ่ะ อันนี้คือจำได้หมดใครเล่นนะเขานี่คือตายหมดแล้วก็เขาไม่ได้พูดแค่ในเรื่องเกมเว้ยคือเขาพูด stat ของเกมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้หมดเลยเขาจะไปพูดเรื่องแบบเนื้อเรื่องของโปเกมอนด้วยข่าวโปเกมอนต่างๆที่มันจะมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเขาก็แบบไปหามาให้ดู คือข่าวเขาไวมากใน Facebook อะรู้จริงโคตรๆชอบดูชอบดู
โอเคโอเวอร์บูทครับ
อีกช่องหนึ่งคือหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ปอยชอบอิงค์วรันธรมาก ชอบขนาดที่ว่าไม่ follow อิงค์วรันธร
ทำไมอ่ะ
หลง follow แล้วเยอะๆแล้วหลง
ค่ะก็วันนี้นะคะอิงตั้งใจว่าจะมาถ่าย vlog นะคะหนึ่งวันนะคะอยู่บ้านกับอิงนะคะ
ที่ชอบดูคือชอบดู vlog เขาไปตามดูตามดูทุกอันเลยคือตอนแรกไม่ใช่ชอบอิงค์วรันธรเออแต่ว่าพอไปเจอเขาที่พารากอนอย่างเงี้ยดูยืนดูเขาแล้วแบบโอ้โหผู้หญิงคนนี้แม่งโคตรสวยโคตรมีเสน่ห์คือทุกคำพูดหรือการกระทำต่างๆบนเวทีคือน่ารักมากโดนตกตั้งแต่ตอนนั้น
ตอนปอยพูดโดนตกภาพในหัวคือเป็นปอยขึ้นมาจากน้ำ
ไม่โดนตกก็คือบังคับแพ้อย่างนี้ เอเอมดูนะแพ้นะมึงจอดเดินตรงนี้ โอเค โอเวอร์บูทวรันธร
อ่ะโอเคก็จบคลิป
<laughs>
เพียงเท่านี้คือที่ชอบจริงๆอ่ะอีกช่องหนึ่งก็คือป๊อปปังโก
เฮ้ย เอาโหยมาไม่บอก ไม่รู้ตัวเลย
ช่องป๊อปปองกูลเลยเหรอ
มันเป็นของป๊อปปองกูลเลยอ่ะ มันจะมีวอกแวก
กับปองกูลยอดนักกอล์ฟ
แล้วก็รายการล่าสุด
มึงก็ดูเหรอ
กินแล้ว
ดูดูด้วยกันนี่แหละ คืออันที่น้องไวชอบอะคือไอ้ยอดนักกอล์ฟ
อ่า
ปองกูลยอดนักกอล์ฟคือเขาจะทำอาหาร
แบบที่แบบร้าน
แบบ คนอื่นอะ
เออร้านดังๆเออแล้วแบบพอดูแล้วมันก็รู้สึกคือมันเลียวอ่ะ แบบเขาทำให้ดูแบบ ถ้าสมมุติว่าน้ำมันกระเด็นก็คือกระเด็นจริงอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วมันก็รู้สึกเออก็เพลินๆโอเค
โอเค
ประมาณนี้
นี่ก็เป็นช่อง YouTube ที่ชอบนะครับ ใครที่อยากแนะนำให้เราไปชอบช่องไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ใครที่อยากให้พวกเราทำอะไรก็พิมพ์มาได้นะครับสำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถ
กดไลค์กดแชร์
กด subscribe ตรงนี้นะครับ ไปแชร์เลยแชร์เลยแชร์เลยแชร์แชร์เลยแชร์เลยแชร์เลยแชร์